สวัสดีครับ ออฟ เอ เอ็น Auto Service อยุธยานะครับ วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราอยากให้ลูกค้านะครับที่ติดตามเพจได้เห็นนะครับการทำงานของเรานะครับกับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi นะครับ Lancer นะครับมาด้วยอาการนะครับให้ตรวจเช็คว่าเอ๊ะทำไมในระบบน้ำยาหล่อเย็นเนี่ย ระบบอุณหภูมิมันมีปัญหานะครับเราได้ทำการตรวจเช็คแล้วครับแล้วเสนอนะครับควรจะมีการนะครับเปิดฝาสูบขึ้นมาดูกันนะครับว่า จุดจริงๆที่ไปแก้มาหลายๆที่ไม่หายเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับก็ตามคาดนะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับอันนี้เป็นประเก็นฝาสูบนะครับของ Mitsubishi คันนี้นะครับพอถอดออกมานะครับจะเห็นชัดเจนว่ามีอาการแลบเห็นไหมครับอาการแลบของมันเนี่ยดูตรงจมูกนะครับมันจะมี ตรงสันตรงนี้นะครับระหว่างลูกสูบเนี่ยครับมันจะมีรอยข้ามของกำลังอัดเห็นไหมครับ อ่านะครับทำให้เนี่ยครับเห็นไหมฮะทำให้แรงดันในกระบอกสูบนะครับขึ้นไปที่ ระบบฝาข้างบนนะครับไปออกที่หม้อน้ำได้นะครับยังไงก็นะครับผมถ้ามีอาการเกี่ยวกับความร้อนขึ้นนะครับน้ำหายนะครับแก้ไม่จบอะไรปรึกษาเราได้นะครับผมมาดูงานกันนะครับ อันนี้คือการเคลียร์แรง นะครับเตรียมที่จะประกอบเห็นไหมครับความสะอาดความเงางาม นะครับของเราเน้นความสะอาดนะครับ ภายนอกต่างๆอาจจะไม่สะอาดเท่ากับจุดที่เราจะประกอบนะครับอันนี้เนียนๆนะครับ นะครับเรามาดูการรวมถึงประเก็นแท้นะครับประเก็นฝาสูบใช้ของแท้เลือกใช้ของแท้เท่านั้นนะครับคันนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่ นะครับเดี๋ยวเราให้ดูฝาสูบที่เราทำการล้างแล้วจะประกอบให้กับรถลูกค้า นะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้ทำการล้างที่ร้านนะครับไม่ได้ให้ร้านล้างนะอันนี้เราล้างเองนะครับลองดูดีๆนะฮะ รายละเอียดนะครับดีเทลงาน นะครับใสๆนะครับอ่านะครับด้านข้าง นะครับประมาณนี้นะครับ ไคลแม็กอยู่นี่ครับ สะท้อนขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมฮะ ให้ดูนะครับอันนี้ ไม่มีสนิมนะครับเราล้างด้วยน้ำยาอย่างดีนะครับ อ่า นี่ครับทางด้าน ไอ ดี ขาวโบ๊ะ นะครับ นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการกดไลค์กดถูกใจให้กับพวกเราด้วย
รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก